ยมทูตรอชายคนนี้กลับมาที่บ้านทุกวัน เป็นเพราะชายหนุ่มคือเจ้าของ Death Note ซึ่งสามารถฆ่าใครก็ได้โดยการเขียนชื่อคนคนนั้นลงไป ความจริงแล้วเขาเป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์ เขาไม่เคยใช้สมุดเล่มนี้เลยสักครั้ง แต่ถ้าเขาถูกทางการพบว่าครอบครอง Death Note เขาจะถูกมองว่าเป็นอาชญากรทันที นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ยมทูตกลัวเรื่องความปลอดภัยของเขา จู่ๆตำรวจเพื่อนร่วมงานได้ตามมาที่บ้านของเขา และได้พบกับความลับของเขานั่นคือ Death Note ทันใดนั้นเพื่อนรีบจ่อปืนมาที่เขา และรีบเปิด Death Note พลิกดูทุกหน้า แต่กลับพบแต่ความว่างเปล่า ทันใดนั้นชายหนุ่มสัญญาว่าจะไม่ใช้มันเด็ดขาด เพราะการใช้มันเท่ากับเป็นการฆ่าด้วยมือของเขาเอง แต่ด้วยแววตาทำให้เพื่อนเขาเชื่อใจ หลังจากนั้นชายหนุ่มห้ามไม่ให้ยมทูตใช้มันเพื่อช่วยชีวิตเขา เพราะจะทำให้ยมทูตตุยเสียเอง ถึงคราวซวยชายหนุ่มกระโดดบังกระสุนให้เพื่อน อาชญากรจ่อปืนและลั่นไกไปที่เขาแต่เธอกลับล้มลงเสียเอง เขารู้ทันทีว่ายมทูตเขียนชื่ออาชญากรลงในสมุดเพื่อช่วยชีวิตทำให้เธอสลายหายไปตลอดกาล